ภรรยาตาบอดที่สวยงามคอนอนี้ถูกทำร้ายอีกครั้งงอคนร้ายสองคนบุกเข้าไปในบ้านของเธอแล้วใช้ผ้าทำให้ผู้หญิงสลบจากกอนั้นบังคับพาเธอเข้าไปในบ้านเมื่อสามีที่ตาบอดเช่นกันกลับมาบ้านเขาห่อตัวด้วยผ้าบางเพียงชิ้นเดียวมือทั้งสองถูกมัดแน่นปากปิดสนิทสนิทสามได้ยินเสียงร้องไห้รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติรีบแก้เชือกที่มัดไว้ทันที หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นสามีรีบแจ้งตำรวจแต่ไม่คาดคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายเนื่องจากผู้เสียหายยอตาบอดไม่สามารถระบุตัวตนของผู้ร้ายได้พวกเขาต้องตรวจร่างกายภายใน 24 ชั่วโมงแต่ระหว่างทางไปโรงพยาบาลรถคันหนึ่งขวางทางพวกเขาอ้างว่าจะเปลี่ยนรถ แต่กลับพาพวกเขาไปทิ้งที่โกดังสามีลุกขึ้นเพื่อต่อสู้แต่ถูกผลักล้มลงกับพื้นจากนั้นพวกเขาถูกทิ้งที่ชายหาดคนตาบอดสองคนพยายามหาเจอกันแต่เมื่อมาถึงโรงพยาบาลหมอบอกพวกเขาว่าตัวผู้หญิงเปียกไปทั้งตัวหลักฐานถูกชะล้างไปหมดแล้วมาถึงสถานีตำรวจตำรวจบอกว่าผ่านไป 24 ชั่วโมงแล้วผู้ต้องสงสัยถูกปล่อยตัวไปแล้วสามีรับไม่ได้ทะเลาะกับตำรวจแต่พวกเขาต่างก็ตาบอดไม่มีหลักฐานใดๆให้แสดงกลับบ้านแล้วทัศนคติของสามีเปลี่ยนไปภรรยาจัดอาหารไว้พร้อมแต่สามีไม่ยอมกินภรรยาบอกให้ไปพักผ่อนด้วยกันแต่สามีก็ยังไม่ฟังภรรยารู้ว่าสามีเริ่มรังเกียจเธอคิดว่าเธอไม่บริสุทธิ์อีกต่อไปเขาก้มหน้าด้วยความอับอายตัดสินใจขอหย่าวันรุ่งขึ้นสามีไปทำงานตามปกติแต่ใบหน้าเขาซ่อนความเศร้าไว้ไม่มิดเมื่อกลับถึงบ้านเขาตัดสินใจขอโทษภรรยาที่แท้เขาไม่ได้รังเกียจภรรยาแต่รังเกียจตัวเองที่ปกป้องเธอไม่ได้เขาขอโทษพร้อมเดินเข้าห้องแต่ในห้องเงียบสงัดเขาค้นหาจนสัมผัสได้ถึงเท้าเขารู้สึกตื่นตระหนกสัมผัสต่อไปขึ้นไปเขายิ่งสิ้นหวังที่แท้ภรรยาทนความอัปยศไม่ไหวเลือกผูกคอตายไม่นานนักการเมืองคนหนึ่งมาและแนะแอ้งชายของเขาคือรอยเป็นหนึ่งในผู้ที่ทำร้ายภรรยาของลาชีเขาปลอบใจก่อน แล้วเหมือนจะขอร้อง คอลนีวานาซีมีแบดเกิล ลีกลี ในวันรุ่งขึ้นรอยและเพื่อนของเขาบุกเข้าไปในบ้านของลาชีอีกครั้งมัดตัวผู้หญิงไว้อีกคนนี่คือสาเหตุที่แท้จริงของการฆ่าตัวตายลาชีโกรธวัฒน์เขาไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจแต่ตำรวจถูกซื้อตัวไปแล้วพวกเขายังถามกลับว่าถ้าภรรยาของคุณฆ่าตัวตายเพราะถูกทำร้ายจริงทำไมไม่ฆ่าตัวตายตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อกลับถึงบ้านเขาพบจดหมายลาของภรรยามีรายละเอียดทุกอย่างเขียนไว้ลาชีตัวสั่นเมื่ออ่านจบเขาโกรธที่ปกป้องภรรยาไม่ได้และโกรธความอยุติธรรมของโลกนี้ครั้งนี้เขาตัดสินใจไม่ทนอีกต่อไปเขาจะแก้แค้นให้คนที่ดูหมิ่นภรรยาเขาต้องชดใช้ด้วย เลือดต้องชดใช้ด้วยเลือดเขาเป็นคนตาบอดที่ไม่ควรไปยุ่งแค่ได้ยินเสียงฝีเท้าก็รู้ว่าเป็นใครแค่ได้ยินเสียงงอก็เลียนแบบได้ครั้งนี้เขาจะใช้สองอาวุธนี้เพื่อให้คนชั่วที่เคยดูถูกภรรยาเขาได้รับผลกรรมที่สมควรเขาบันทึกเสียงการพูดของนักการเมืองแล้วไปที่บันทึกเสียงของรอยและเพื่อนจีฮาจากนั้นฝึกเลียนแบบซ้ำๆต่อมาเขาโทรหาตำรวจใช้สำเนียงนักการเมืองสั่งจับจีฮา แน่นอนว่าตำรวจไม่รู้ตัวรีบดำเนินการจับกุมทันทีแล้วเขาเลียนเสียงของรอยโทรหาน้องสาวของจีฮาบอกว่าอยากอยู่ด้วยกันพ่อของจีฮาได้ยินแล้วโกรธมากสาบานว่าจะฆ่ารอยไม่นานนักพ่อของจีฮาพบรอยและตบหน้าอย่างแรงเขาเตือนรอยอย่าเข้าใกล้ลูกสาวรอยงงสุดๆไม่เข้าใจว่าพ่อเพื่อนทำแบบนี้ทำไมอีกด้านหนึ่งลาซีต่อสู้ปลุกปั่นความขัดแย้งเขาเลียนเสียงรอยและน้องสาวจีฮานัด ให้เจอกันที่เดียวกันแล้วเขาแซงเป็นนักการเมืองบอกสถานที่นัดพบให้พ่อจีฮาน้องสาวของจีฮาจะรอยตามนัดในตอนนั้นพ่อของจีฮารีบมาทันทีบังเอิญเจอการทะเลาะของทั้งสองเขาไม่พูดอะไรหยิบมีดออกมาพุ่งไปที่รอยทันทีแต่รอยยังหนุ่มกว่าและมีพลังมากกว่าโต้กลับและทำร้ายอีกฝ่ายเพื่อนรักสองคนจึงแตกหักกันแต่ทั้งหมดนี้เป็นแค่ขั้นแรกของแผนแก้แค้นของลาซีจากนั้นลาซีไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อลูกเหล็กและมันฝรั่งทอดจำนวนมาก แล้วนัดจีฮาไปที่บาร์จีฮารู้ทันทีว่าปัญหาทั้งหมดเกิดจากคนนี้แต่ก่อนที่เขาจะทำอะไรได้ลาซีปิดไฟในบาร์ทั้งหมดในความมืดลาซีได้เปรียบหาตำแหน่งของจีฮาได้อย่างรวดเร็วซ้อมเขาอย่างหนักและใช้ลูกเหล็กปาใส่เขาอย่างแม่นยำจีฮาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเขาเปิดไฟฉายดูพบว่าพื้นเต็มไปด้วยมันฝรั่งทอดทุกก้าวที่เหยียบจะมีเสียงลาซีใช้เสียงนี้ในการหาตำแหน่งของเขาดังนั้นจีฮาเริ่มระมัดระวังเหยียบ ในที่ที่ไม่มีมันฝรั่งเสียงทุกกออย่างหายไปในทันทีแน่นอนว่าลาซีหยุดการโจมตีจากนั้นจีฮาก็เปิดไฟความได้เปรียบของเขากลับมาเขาใช้ขวดเล่ หาปาใส่ลาซีแต่ตอนนี้ลาซีตาแดงด้วยความโกรธถึงกับทนขวดเหล้าและตามเสียงมาเจอเขาไม่สนใจอะไรโจมตีเขาเต็มที่แล้วลากเขาไปที่ราวระเบียงใช้เชือกมัดเขาไว้ผลักอย่างแรงทำให้เขาถูกแขวนจนตายสุดท้ายลาซีโยนผ้าเช็ดหน้าลงบนไหล่ของจีฮาเมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุก็สังเกตเห็นผ้าเช็ดหน้านั้นทันทีบนผ้าเช็ดหน้ามีชื่อของรอยหลักฐานทั้งหมดชี้ไปที่รอยตำรวจต้องการจับตัวเขามาอบสวนแต่น้องชายของเจิ้งเคอไม่ใช่คนที่แตะต้องได้ง่ายเจิ้งเคอบอกตำรวจด้วยความหยิ่งผยองในเมืองนี้ไม่มีใครท้าทายอำนาจเขาได้ทั้งหมดนี้อยู่ในแผนของลาซีเป้าหมาย ย่อต่อไปของเขาคือรอยน้องชายของเจิ้งเคอ ลาซีนัดรอยมาที่โกดังแห่งหนึ่งซ่อนหลังประตูรอโอกาสโจมตีเมื่อประตูเปิดออกลาซีตีด้วยไม้อย่างแรงแต่รอยอที่เจ้าเล่ห์สวมหมวกกันน็อกจึงทนได้อย่างไม่น่าเชื่อรอจนรอยหันกลับมาก็พบว่าการตายของจีฮาเป็นฝีมือของลาซีด้วยไม้อย่างแรงอีกครั้งแต่ครั้งนี้รอยหลบได้อย่างง่ายดายรอยโต้กลับด้วยการบีบคอลาซีและต่อยไปอีกหลายครั้งลาซีไม่ได้ยินเสียงใดถูกตีจนสลบไปแต่ลาซีไม่ยอมล้มง่ายๆเขาลุกขึ้นแล้วหยิบไม้ข้างตัวรอยถอดรองเท้าเตรียมโจมตีครั้งสุดท้ายแต่ลาซีหันกลับมาอย่างกระทันหัน เมื่อรอยฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเขาถูกลาซีมัดไว้กับพื้นที่แท้เสียงรองเท้าของเขานั่นเองทำให้ลาซีรู้ตำแหน่งของเขาจึงสามารถโต้กลับได้สำเร็จแต่ลาซีไม่ได้ฆ่ารอยทันทีเขากลับโทรหาเจิ้งเคอเมื่อได้ยินเสียงร้องขอความหมอช่วยเหลือเขารีบวิ่งไปที่โกดังทันทีจากนั้นลาซีวางเทียนไว้ที่ประตูและเจาะถังน้ำมันให้ห้องเต็มไปด้วยกลิ่นน้ำมันสุดท้ายเขาปิดปากรอยด้วยเชือกเมื่อนักการเมืองมาถึงโกดังเขาเห็นน้องชายนอนอยู่บนพื้นแล้วทุบประตูอย่างบ้าคลั่ง ในที่สุดลาซีก็แก้แค้นสองคนที่ทำร้ายภรรยาของเขาแต่เขารู้ว่ากฎแห่งสวรรค์นั้นยุติธรรมเมื่อลาซีกลับถึงบ้านเด็กชายคนหนึ่งมาหาเขาหวังให้เขาลอกเลียนเสียงพ่อของตนเพื่อช่วยลาหยุดเรียน ลาซีทำตามคำขอของเด็กชายแต่ไม่คาดว่าตำรวจจะมาความสามารถพิเศษในการเลียนเสียงไม่สามารถซ่อนได้อีกต่อไปตำรวจส่งคนเฝ้าลาซีไว้ห้ามเขาออกจากบ้านโดยเด็ดขาดต่อมาตำรวจพบว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเคยได้รับสายโทรศัพท์จากตู้โทรศัพท์สาธารณะแห่งเดียวกันถ้าเจ้าของร้านตู้โทรศัพท์ยืนยันว่าลาซีเป็นลูกค้าประจำลาซีก็แทบจะถูกตัดสินว่ามีความผิดแต่เนื่องจากวันนั้นมืดแล้วต้องรอจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นตู้โทรศัพท์ถึงจะเปิดและในโอกาสนี้เองลาซีเริ่มแผนการต่อไปของเขาเขาขอให้เพื่อนดึงความสนใจของผู้คุมพร้อมให้อีกคนสร้างควันบังสายต่อ หาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจส่วนตัวเขาเพราะเด็กคนหนึ่งไปด้วยหนีไปต่อหน้าตำรวจแสดงละครหลบหนีอย่างแนบเนียนลาซีติดต่อนักการเมืองยอมรับว่าเป็นฆาตกรที่ฆ่าน้องชายเขานักการเมืองที่อยากแก้แค้นตกหลุมพรางพร้อมบอดี้การ์ดมุ่งไปยังตึกเก่าโดยใช้ประโยชน์จากสภาพพื้นที่ลาซีล่อลูกน้องนักการเมืองเข้าตับลูกน้องตกลงจากตึกเสียชีวิตจากนั้นเขาจับตัวนักการเมืองผ่านตัวเลขที่ทำเครื่องหมายบนผนังค่อยๆลากนักการเมืองไปที่ขอบตึกในช่วงเวลาวิกฤตเขาผูกเชือกนิรภัยไว้กับตัวเองแล้วผลักเจิ้งเคอออกไปทั้งสองกระโดดลงจากตึกแต่เขาถูกเชือกนิรภัย ช่วยไว้ส่วนเจิ้งเคอตกลงไปเสียชีวิตคนที่เคยดูถูกเขาและภรรยาตายหมดแต่ลาซีก็ตกอยู่ในอันตรายเพราะตำรวจไปอยู่ที่ตู้โทรศัพท์พวกเขาต้องการให้เจ้าของร้านชี้ตัวลาซีแต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าเจ้าของร้านตู้โทรศัพท์เป็นคนตาบอดไม่สามารถจำแขกที่เคยมาได้เลยชะตากรรมช่างน่าเยาะเย้ยพวกเขาเคยเล่าว่าภรรยาลาซีตาบอดบอกว่าเขาไม่มีหลักฐานจึงไม่สืบสวนตอนนี้คนตาบอดอีกคนกลายเป็นเหตุผลให้ลาซีรอดสุดท้ายลาซีถือโกศภรรยาเดินไปยังทะเลเขาจินตนาการว่าภรรยาอยู่เคียงข้างเข้าโลกของคนตาบอดอาจมืดมิดแต่ตราบใดที่หัวใจมีรักก็จะมีแสงแห่งความหวัง งอ